ครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำความสะอาดหน้าจอนะครับ มันจะมีคราบกาวคราบอะไรที่มันติดตามขอบริ้วรอยขอบพวกนี้ แล้วก็จะมีเศษผงเศษฝุ่นเศษอะไรที่เราตอนที่เรางัดออกมันจะมันติดตามหน้าจอข้างในมันเนี่ย หน้าจอภาพมันเนี่ยครับ ก็ง่ายๆครับ แค่ใช้นี่ครับ เทปใสธรรมดาถูกๆ กิโลละไม่กี่บาทครับ แล้วก็ทำการแปะลงไป เดี๋ยวนะครับ อ่า แล้วก็พยายามใช้ส่วนที่สะอาดนะครับ ถ้ามันสกปรกหน่อย แล้วก็ตัดทิ้งไป ไม่ต้องเสียดายนะครับ ใช้ส่วนที่สะอาด แล้วก็ดูที่จุดไหนมีเศษผง ถ้าเราเป่าไม่ออกหรือว่ามันเป็นคราบกาวคราบอะไร เราก็แปะตรงสติกเกอร์ลงไปตรงนั้นเลย แล้วก็ดึงขึ้นปั๊บครับ ทำไป คือว่าหน้าจอของเรานี่สะอาด ดูวันใหม่ครับ ก็แปะขึ้นลอกขึ้น คราบ อ่า พวกคราบกาวก็เหมือนกันนะครับ ที่อยู่ด้านขอบที่เราแกะออกมันจะมีเศษพวกเศษคราบกาวแล้วก็แปะแล้วก็ดึงขึ้น แปะแล้วก็ดึงขึ้น อย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะสะอาด ว่าถ้าคราบกาวมากเกินไปเวลาเราแปะหน้าจอใหม่ลงไป มันจะไม่สนิทดี มันจะเป็น อ่า ไม่สนิทนะครับ ปั๊บ ตรงไหนสกปรกแล้วก็แปะลงไป แล้วก็ลอกออกมา แค่นี้ครับง่ายๆ อ่า ระวังอย่าให้มันเศษผงเศษฝุ่นลงไปเพิ่มนะครับ ถ้ามีตู้กระจกก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อันนี้ผมทำที่โต๊ะทำงานซ่อมทีวีผมนี่แหละครับ โต๊ะบ้านๆ อ่า ลอกออกมา ถ้ามันมีเศษ อ่า สกปรกไปแล้วเราก็ตัดทิ้งแปะลงไป ลอกออกมา แปะลงไป ลอกออกมา ทำจนกว่ามันจะสะอาด ว่าเวลาเราเอาอะไรแปะอะไรใหม่เข้าไปมันจะได้ดูสวย ดูสนิท จะเหมือนใหม่เลย อย่าใช้พวกน้ำยงน้ำยาอะไรนะครับ เพราะว่าพวกน้ำยาจะ พวกทินเนอร์ พวก คือ น้ำยาอะไรมันจะไปทำลายหน้าจอมันจะเข้าไปหน้าจอได้ ทำให้หน้าจอ เสียเลย อ่ะสะอาดดีแล้วล่ะ